ได้ อีชูมา ดี
เอาแล้วไง
ฮะฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เอาแล้วไง
ฮะ อ่ะจริงเหรอ อ๋อ
ต่อไปนี้จะกล่าวถึงอาหารอร่อยกินส้มตำบ่อยๆมันเผ็ดไปปะวะ
ไม่ให้ร้องเพลงไหม
อ๋อโอเค
แหมนำทางมาสักขนาดนี้
ต้องต้อง ต้อง
ช็อกโลก
ก็หยิบอะ
แต่ก็มีคนยังไม่เชื่อนะ คือการที่ทำท่าได้เฉยๆมันไม่เพียงพอ มันคือรายละเอียดอะ
มีทำข้าง ให้ละเอียดนะ
มันจะเละแล้ว
น้ำปลาหน่อย
เออ ละเอียดขึ้น อ่ะ ตอนนี้คนที่เชื่อเอามือลง คนที่ยังไม่เชื่อยกมือขึ้น คนที่ยังไม่เชื่อยกมือขึ้น
กล้ามจะขึ้นแล้วนะ
มีไหม กล้ามจะขึ้นยังไม่พอ ต้องทำให้เขาเชื่อ
ครับ
ความน่าสงสารไม่ได้ช่วยอะไรจ้า
เละหมดแล้ว เละหมดแล้ว
ถูกไม่ตักออกเหรอ ตำขนาดเนี้ย ไม่ตักออกก่อนเหรอ แล้วตำใหม่
อ๋อ
ตำขนาดนี้ไม่เละแล้วเหรอ
อืม ใส่ปากด้วย นี่อะไร
อ่ะรอดไป
ต้องมีอย่างนี้ด้วย
ใช่ไหมมันไม่มีรายละเอียดใช่ไหม
ครับ ตำอย่างเดียวเลย
เออตำอย่างเดียวเลยมาถึง เจชูมาตำอย่างเดียวเลย ร้านนี้
ตำน้ำพริกอะไรไหม
อยู่ไหนเนี่ยไม่ซื้อนะตำซะเส้นเละแล้วนะ
ยากครับ